รรมนะ แก้ไม่ได้ นะ กรรมต้องชดใช้ แต่พระองคุลิมานเนี่ย ทำกรรมดีที่ยิ่งใหญ่ขึ้นมาคือเป็นพระอรหันต์ บรรลุพระอรหันต์ขึ้นมา ทำไมบรรลุได้ในขณะที่บรรลุพระอรหันต์ไม่ได้ฆ่าใครไม่ได้ผิดศีลตอนนั้นมีศีลแล้ว คนละขณะกันนะคนละชีวิตกันเลย เกิดใหม่แล้วคือเกิดเป็นภิกษุ ไม่ฆ่าใครไม่ทำร้ายใครนะ แล้วก็ จิตใจมีสมาธิ ท่านฝึกมามากแล้วท่านถึงจะพร้อมที่จะเป็นพระอรหันต์ ท่านเจริญปัญญา แล้วท่านก็เป็นพระอรหันต์ พอเป็นพระอรหันต์แล้วไปบิณฑบาต โดนคนเอาก้อนหินเอาไม้นะขว้างหัวแตกกลับมานะข้าวปลาไม่ค่อยได้ฉันหรอก ยกเว้นไปเจอคนที่เขาไม่รู้จัก บางวันโดนบาตรแตกข้าวก็ไม่ได้ฉันนะ กลับมาหาพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าบอกนี่ต้องใช้ ถ้าเธอไม่ใช้ตรงนี้นะแล้วเธอไม่บรรลุอรหัตตมรรคอรหัตผลเนี่ยเธอต้องตกนรกยาวนานมากเลย กรรมที่จะต้องตกนรกเนี่ย เป็นกรรมสาหัสฆ่าคนเป็นพัน จะต้องตกนรกนาน แต่เธอมารับผลเพียงแต่โดนท่อนไม้ก้อนอิฐโดนทุบโดนตีนะแค่บาดเจ็บนะไม่ถึงตายเพราะเขายังไม่ถึงขนาดฆ่าพระพวกนั้นชาวบ้าน ให้อดทนไว้นะเจริญเมตตาไปเรื่อยๆแล้ววันหนึ่งไปบิณฑบาตนะ ผู้หญิงคนหนึ่งมาใส่บาตรผู้หญิงท้องแก่ มาใส่บาตร แล้วพอใส่บาตรเสร็จแล้วเงยหน้าขึ้นไปเห็นเป็นองคุลิมานจำได้ ก็ตกใจนะวิ่งแทนที่วิ่งเข้าประตู ว่าเรามุดรั้วเลย รั้วคงเป็นรั้วต้นไม้เคยเห็นไหมรั้วกฐิน รั้วกินได้อะไรประเภทนั้นนะมุดเข้าไป หัวผ่านในท้องติด หนีไม่ได้ดิ้นกระเดวกระเดวพระองคุลิมานท่านก็พูดบอกว่าน้องหญิงนะพระสมัยก่อนพูดกับผู้หญิงเพราะนะน้องหญิง นะเราเกิดใหม่แล้วนะในตระกูลพระอริยะเราไม่ได้ทำร้ายสัตว์ละนะ เรามีแต่ความเมตตานะด้วยความจริงอันเนี้ยขอให้ ครรภ์ของเธอจงปลอดภัยขอให้เธอจงปลอดภัยนะ แล้วท่านก็ไปผู้หญิงนี้คลอดลูกสบายมากเลยนะคลอดแบบอยากคลอดแล้วคลอดอีกเลยคลอดสะดวกนะ แล้วก็เลยไปบอกคนนะ พวกผู้หญิงท้องเนี่ย มีเยอะใช่ไหม มีเยอะพวกนี้ก็เลื่อมใสพระองคุลิมาน คราวนี้ไปไหนนี่นะมีแต่คนท้องมาใส่บาตรแล้วคราวนี้ เนี่ยท่านเจือจางผลของกรรมเก่าด้วยกรรมใหม่ที่ดี กรรมใหม่ที่ดีถึงขนาดอรหัตตมรรคอรหัตผลนะ มีกรรมใหม่ที่ดีเจือจางกรรมเก่าที่จะต้องตกนรกยาวนาน งั้นเรายังไม่แก้กรรมแบบโง่ๆนะ สร้างความดีไปชนกกรรมคือเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยส่งผลให้เราเจอสิ่งนี้ขึ้นมานะถูกด่าตกงานนะ สามีมีกิ๊กอะไรเงี้ยเมียทิ้ง ลูกติดยานะ เนี่ยกรรมเก่าส่งผลมาทำกรรมใหม่ที่ดีตั้งหลักให้ดีอย่าตกใจอย่าเสียอกเสียใจ ใช้สติใช้ปัญญาไปแก้ปัญหานะ อิทธิพลของกรรมเก่ามันจะลดลง